เอาตั้งแถวแล้วคนที่เล่นฟุตบอลทั้งหมดมาตั้งแถวแล้วเร็วเร็วเร็ว ได้หนึ่งชิ้นนะหยิบออกไปเลย
ไปดิไปเอาเป็นรางวัล มาเข้าแถวก่อนแชมป์ มาเข้าแถว มาอยู่ตรงนี้
กี่คน มีกี่คน มีสี่คนเหรอ แล้วอีกสองคน เด็กที่แข่งว่ายน้ำมีสองคน ใครได้ที่หนึ่งใครได้ที่หนึ่งอ้าวที่หนึ่งเลือกก่อนเลย
ตอนนี้ผอมไม่มีแรง ผอมแบบนี้เลย
มาแล้วมาแล้ว
เอา
ได้มาดีลูก ฟุตบอลชนะเลิศครับเชิญรับถ้วยกันครับ ครบทีมยังครบทีมยัง มาแล้วมาแล้ว ครบทีมยัง ทีมชนะเลิศครับตบมือให้เกียรตินะครับทีมชนะเลิศหัวหน้าทีมครับหัวหน้าทีมน้องอาร์ตครับน้องอาร์ต มองกล้องมองกล้องมองนี้ดิมาใกล้ๆด้วย มาดูดิ เด็กๆมาอยู่ใกล้ๆกันมา จับด้วยกันเลยจับด้วยกันด้วยกัน ด้วยกัน ด้วยกัน ดูกล้องด้วยกัน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะจับด้วยเดี๋ยวนะ จับด้วยจับด้วย หนึ่งกล้องหนึ่งสองสาม โอเค โอเคครับขอบคุณครับโอ้ยเก่ง เอามาล้อมวงถือด้วยถือด้วย ถือด้วยถือด้วย จับด้วยกันมา รางวัลสุดท้ายนะครับ มา สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยพ่อส่งมา คือตัวใหญ่ของเพื่อน รับช่วยรับช่วยรับช่วย รับช่วยรางวัล เริ่มแรกเลยครับเชิญคุณเก๋ชายก่อนเลยครับ
เราได้อันดับ
ห้อง 201เชิญครับ
201กับ208
เก๋ชายอยู่เปล่าเชิญครับเชิญ ทักทาย
ได้อันดับ4
อย่าล้มมันตัง
เดี๋ยวหล่นแตก
เฮ้ยถือจับตรงนี้
เดี๋ยวหลุด
ถ้าแก
โอเคดังแล้ว
มันจะหล่น
นึกว่าให้ร้องเพลงเลยผมว่าจะประเดิมคนแรกซะหน่อย คงจำกันได้นะครับผม เก๋ไฟฟ้า ก็ถ้าใครปีที่แล้วไปที่นครนายกก็คงเจอกัน ส่วนข้างๆนี่ก็น้องสาวนะฮะแล้วก็น้องชายนะโอเคไหมโอเคไหม <laughs> นะครับก็แฟนชื่อโอแล้วก็ลูกชายชื่อเตอร์นะครับ โอเคแค่นี้ครับ
ขอบคุณ
ว่าไงสัมภาษณ์อะไร
ครับ คณะถ้าเป็นคณะ ลูกสาวนะครับ อันนี้ ลูกสาวนะครับชื่อนี่อายครับ แนะนำตัวเองเลยลูก
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณัฐนนท์จตุรัตน์กัญญาเลิศครับ ชื่อเล่นชื่อแมนครับ ที่โรงเรียนเซนต์ฟรานซิสเซเวียร์ครับ อายุ 9 ปีครับ
จะไม่อธิบายนะ จะไม่บอก
ฝนค่ะ ฝนเรียนที่ไหนเหรอไม่ใช่ฝนเรียนที่ไหน จบพยาบาลค่ะ พยาบาลหัวเฉียวค่ะตอนนี้อยู่บริษัทยา consult ได้นะคะ อายุ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสรัญญาค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสรัญญาค่ะเรียนอยู่ที่เดียวกับแม่แหละค่ะแต่เรียนคนละฝั่งกัน เรียนอยู่ที่เซนฟรังไง เซนฟรานซิสเซเวีย ในเมืองทองอะค่ะแต่เรียนคนละแบบกับแมนเรียน EP อายุ 12
เท่ากัน เท่ากันเลย แมน10แมน9ที่9
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวไม่ลงเดี๋ยวจะไปลงเชิญผมสันตินะครับผมอยู่ที่ระยองนะครับอยู่ IRPC คนนี้เป็นตัวเล็กนะครับและนี่เป็นหมาม้าเขานะครับตัวเล็กแนะนำตัวแล้ว
ยังพอ
ผมชื่อเด็กชายกิตินัทนาพลเมืองครับ อายุ 6 ขวบครับ บอสครับ สันตินาพลเมืองครับ อนุบาล 3/4 มหาไทยศึกษาบ้านไผ่ครับ แฟน
เอามาแนะนำตัว
ชื่อพิเดรัตน์ ยิ่งสำราญนะคะทำงานแบงก์กรุงศรีบ้านไผ่
โอเคครับ
ให้ฉันอธิบายก่อน
พูดอย่าพูดล่างทาง
สวัสดีครับผมชื่อวิชัยยุรศรีนะครับ เป็นคู่เขยคุณสันตินาพลเมืองนะครับ อันนี้ก็ภรรยาของผมครับเป็นน้องสาวแฟนพี่สันติอีกทีนึงครับ
อ๋อนี่น้อง
ของคนนั้น
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกิติภูมิยุลศรีครับชื่อเล่นชื่อภูมิครับ9 ขวบครับ ธัญวิทย์ครับ ชื่อเด็กชายกิติพัฒน์ยุรศรีครับ6 ขวบครับ มาเตอร์ ธัญวิทย์
เราไปห้องเรา
ค่ะชื่ออรดานะคะก็เป็นแม่บ้านอยู่ค่ะ
ชื่อเล่นนะชื่อเล่น ด้วยฮะ
ชื่อออนค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับขอเสียงปรบมือหนะครับ ยังไม่ดังเลยครับไม่อยากพูดครับ อ้าวพูดก็ได้วะ ชื่อชวลิตกิจบำรุงนะครับชื่อตู่ครับ อ่ะคนโตฮะคนโต
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนวิกิจบำรุงอายุ 12 ปีครับอยู่ชั้นม.1 ที่โรงเรียนอัสสัมชัญครับ ชื่อเล่นชื่อแชมป์ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชลสิทธิ์กิจบำรุง อยู่ป.4 โรงเรียนอัสสัมชัญแผนกประถม ชื่อเล่นเชน
สวัสดีค่ะชื่อมุ้ยนะคะ
เรียนที่ไหนไม่ใช่
ไม่ เรียนจบแล้วพี่
อ๋อโทษ
ขอบคุณครับ
อ๋อ
ครอบครัวต่อไปนะครับ ชุมครับคุณชุมนะครับมือ single handicap นะครับ
สวัสดีครับ ครอบครัวผมนะครับชุมพลสอนฤทธิ์นะครับแล้วก็มี เมียกับลูกมาด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะชื่ออุไรลักษณ์นะคะชื่อเล่นชื่อว่านางค่ะ เป็นครูอยู่กรุงเทพนะคะ
เป็นครู
ครูไหมฮะ คนโตพูดก่อนเลยคนโต
ชื่อเด็กหญิงประภาพันธ์สอนฤทธิ์ชื่อเล่นชื่อกิฟต์ค่ะ อายุ 14 ปีตอนนี้ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิกขาเสนี2ค่ะ กรุงเทพมหานครค่ะ
เด็กบดินทร์นะเนี่ยเก่งเด็กบดินทร์ไง
เล็ก
เด็กบดินทร์คืออะไร
บดินทร์ที่ไปแข่งร้องเพลงบ่อย
อะไรนะ
ฟัง
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงสุภลักษณ์